สวัสดีครับวัยรุ่นอยู่กับน้าหนวดสหายฟิชชิ่งนะครับกับคลิปรื้อให้รู้สำหรับวันนี้อยู่กับงานกบไม้หนึ่งตัวนะครับเป็นกบกระโดดจากค่าย GOLFFI นะครับเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า ZUKA เริ่มจากตัวแพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับแพ็กเกจของ ZUKA ตรงรุ่นเลยนะครับตัวนี้ใช้ background ด้านหลังเป็นสีดำนะครับแล้วก็ใช้ตัวหนังสือว่า ZUKA Z U K A นั่นเองนะครับและด้านล่างก็จะมีรายละเอียดการติดต่อช่องทางต่างๆด้านหลังก็เช่นกันครับมีรายละเอียดที่มาที่ไปของตัวเหยื่อหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์นะครับรวมถึงรายละเอียดการติดต่อช่องทางเพิ่มเติมด้วยนี่คือแพ็กเกจของ ZUKA ครับสัมผัสแรกกับเจ้า ZUKA นะครับตัวนี้เป็นงานไม้กบสามเหลี่ยม action อยู่ในประเภทของงานกระโดดนั่นเองด้านข้างก็ทำลวดลายมาได้สวยงามนะครับเป็นลวดลายเหมือนก้างปลานะครับแล้วก็มีเกล็ดปลาด้านบนก็เช่นกันนะครับมีลายเกล็ดปลารวมถึงชื่อรุ่นด้วยว่า ZUKA นั่นเองนะครับนี่ก็คือ body ของเจ้า ZUKA ขนาด สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับน้ำหนักเซตไว้รวมที่ สิบห้า กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ สอง โอ นะครับโดยชุดเบ็ดเบอร์ สอง โอ ตัวนี้มีการใช้ท่อกาดที่เป็นท่อยางนะครับและผ่ากาดมาให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวผู้ยางระหว่างลำตัวกับตัวชุดเบ็ดเนี่ยก็จะมีสีสันที่เปลี่ยนไปตามสีตัว body นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นงานประกอบที่มีคุณภาพนะครับสำหรับเจ้า ZUKA เช็คสเปคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักกันบ้างนะครับสเปคที่ว่าไว้ขนาดน้ำหนัก สิบห้า กรัมนะครับชั่งได้จริงก็อ่อนกว่าสเปคนิดหน่อยนะครับทดสอบทางด้านการลอยน้ำนะครับด้วยสเปคขนาด body สี่จุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ สิบห้า กรัมนะครับการทดสอบการลอยน้ำแน่นอนมันจมน้ำครับมาวิเคราะห์ที่ตัว body ของ ZUKA กันนะครับตัวนี้เป็นงาน handmade วัสดุเป็นงานไม้นะครับจัดอยู่ในกลุ่มของกบสามเหลี่ยม action ก็อยู่ในกลุ่มของงานกบกระโดดนั่นเองนะครับโดยรูปร่างหน้าตานะครับออกแบบมาได้สวยงามลวดลายก็ทำได้สวยนะครับและมีเอกลักษณ์ชัดเจนในเรื่องของลวดลายรวมถึงชื่อรุ่นที่อยู่บนหลังของมันชัดเจนมากๆว่า ZUKA นั่นเองวัดขนาดนะครับความยาวนะครับน้าหนวดวัดได้อยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับส่วนความกว้างของลำตัว body นะครับวัดได้อยู่ที่ สองจุดหก เซนติเมตรแล้วก็ความสูงของตัวปากนะครับปากสามเหลี่ยมด้านหน้านะครับน้าหนวดวัดได้ สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับนี่คือ body ของ ZUKA มาต่อกันที่ชุดเบ็ดกันบ้างนะครับก็จะมีตัวผู้ยางที่ต่อมาจากตัว body นะครับสีสันของผู้ยางเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม body ตัวสีสันของ body นั่นเองนะครับต่อจากนั้นก็จะมี split ring ให้หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็คล้องที่ตะขอเบ็ดนะครับตัวตะขอเบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ดเบอร์ สอง โอ นะครับเป็นเบ็ดแบบสองทางนะครับแล้วก็ที่ก้านเบ็ดก็มีวัสดุเพิ่มน้ำหนักพันด้วยตะกั่วฟิวส์แล้วก็หุ้มด้วยท่อหดชุดนี้เก็บงานมาได้เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของกาดกันสวะนะครับตัวนี้ใช้เป็นท่อกาดนะครับท่อยางที่มีการผ่าท่อกาดมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานเลยแหละนะครับสำหรับเซตนี้โดยรวมนะครับชุดเบ็ดชุดท้ายชุดนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่มีคุณภาพมาตรฐานครับและนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดของ ZUKA by GOLFFI กบไม้กบสามเหลี่ยมนะครับที่จัดอยู่ในประเภทของ action งานกระโดดทบทวนสเปคให้ทราบกันอีกครั้งขนาด สี่จุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ สิบห้า กรัม ประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ สอง โอ นะครับน้าหนวดได้ถ่ายทอดข้อมูลทุกอย่างไว้ให้ทุกคนได้รับชมเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย พุทธวัน